สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีพี่ก้องด้วยนะ
สวัสดีครับพี่ก้อง
ครับผม
คะ
ครับผม
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ก้องค่ะซื้อรถกับพี่ต้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็โอเคครับ
การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
สั้น
เยี่ยม เยี่ยมมากเลยต้นบริการดีมาก
<laughs>
ๆครับ
อ่าเจอกันยังไงคะพี่
อ๋อ ก็เข้ามาหาที่ศูนย์เลย
ค่ะอืมแล้วก็จองวันนั้นเลยไหมคะพี่
ก็ติดต่อเรียบ ร วันนั้นเลย
โอ้วันนั้นเลยอืมทำไมถึงต้องเป็นฟอร์ดคันนี้คะพี่
เล่นกันวันนั้นเลย ถูกใจ
ถูกใจ
ใช่
อืมถูกใจนี่คือดูมาก่อนหรือว่าเข้ามาทดลองขับก่อน
ก็ก็ดูดูใน ใน TikTok ด้วย อืม
อืมเลยตัดสินใจง่ายเลย
ใช่ ใกล้บ้านด้วย
ใกล้บ้านด้วย
อืม
อืมแล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยม
ให้กี่คะแนนดีคะ
อะ สิบ เต็ม สิบ ครับ
โอ้ยให้สิบเต็มสิบเลย สุดท้ายเลยค่ะ อยากให้ทางพี่ก้องค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ากับทางเซลล์พี่ต้นนิดนึง
อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ เยี่ยมมากเลย บริการที่นี่ดี ดีเยี่ยมมากครับผม
อ่า
ช่วย ๆ กันมาอุดหนุนร้านนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ
อุดหนุนอุดหนุนเซลล์คนนี้หน่อย
ได้ได้เลยค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมงั้นต้องขอขอบคุณพี่ก้องนะครับผมพี่ชาตรีนะครับผมแล้วก็ครอบครัวนะครับผมที่อ่าอันเนี้ยขอเกริ่นนิดนึงครับอ่าลูกค้าครับก็จะเป็นอ่าอาชีพนะครับก็อยู่ที่เขียงหมูนะครับก็อยู่ที่ตลาดนั่นแหละก็คือได้มีการดูนะครับทางออนไลน์แล้วก็โทรโทรเข้ามาแล้วก็บอกแล้วก็เข้ามานะครับเข้ามาดูรถใช่ไหมครับว่าลูกค้าชั่งใจอยู่สองรุ่นนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือเป็นรุ่นที่ลูกค้าโอเคเหมาะที่สุดนะครับการใช้งานที่สุดก็คือจะเป็นตัวรุ่นนี้นะครับ
ครับผม
อื
ดังนั้นอีกตัวรุ่นอื่นที่ลูกค้าดูไว้ก็มามันเกินความจำเป็นของลูกค้าดังนั้นลูกค้าไม่ได้ใช้รถมากดังนั้นจบด้วยรุ่นนี้และเชื่อไหมครับลูกค้าจองและจัดไฟแนนซ์เลยภายในสามวันรับรถเลยครับยังไงต้องขอขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจให้เรานะครับเรื่องของตัวเรื่องของไฟแนนซ์นะครับเรื่องของตัวของตัวการตกแต่งตัวรถและลูกค้าเป็นคนเลือกชุดแต่งแบบนี้เองนะครับ
ม อืม อ๋อขอบคุณพี่ก้องอีกครั้งนะค
โอเค
ครับผม
นะครับต้องขอขอบคุณมาก
ะ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ